นี่ป๊าดเวทียิ่งใหญ่อลังการพี่น้องครับมือนี้ตั้งเวทีเรียบร้อยครับแต่ว่าพระท่านตั้งเต็มเนื้อ นะครับเวทีขึ้นเจ็ดสั้นปีนี้แต่ยังไม่ได้ใส่เต็มนะครับเพราะว่าย่านล่ม เขาใส่สำนีก่อนนะครับเอาไว้น้องๆซ้อมก่อนพุละช่วงติดไฟแสงสีติดฉากเข้าจังกอยสิใส่เต็มนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับบ้านพักเมืองหมากหินอ่อนครับพี่น้องตอนนี้บ้านพักกะเริ่มสะอาดสะอาดลงโตแล้วนะครับมองนั่งเด่นน้องๆครับบ่ฮ้อนเด้อพี่น้องเด้อ โดมอเนกประสงค์ตรงนี้สามารถช่วยนะครับคุ้มแดดคุ้มฝนได้อย่างดีเลยแต่ว่าหากฝนตกแห้งมันผามันกับมีบ้างครับพี่น้องแต่ว่าหลักๆเลยฝั่งนั้นกับบ้านหลังนั้นกับบังไว้ฝนกับบ่ผาสาดเข้ามาปานใดฝั่งนี้กับบ่ค่อยสาดเพราะว่ามันหยับเข้ามาไกล แต่ฝั่งนี้ก็สิสาดจังหน่อยอยู่ครับ ครับนี่คือเวทีครับ อ่าเวทีรูปแบบใหม่หมอลำเสียงวิหกนะครับตามฉากที่พี่น้องเห็นเลยนะครับคอยดูว่าจะออกมาสวยงามขนาดไหนครับหมอลำใหญ่เมืองอุดรหมอลำใหญ่เมืองกูแก้ว ปีนี้แดนเซอร์หนึ่งร้อยชีวิตนะครับน้องอยู่บ้านไดบอส อ่าเดี๋ยวจะฝากเอาเลี้ยงน้องกันแล้วกันครับ <laughs> ดอกผ้าพี่น้องยางเมืองบรรยากาศก่อนเด้อ ใครอยากออกกำลังกายเราก็มีมุมให้ออกกำลังกายครับหนาห่านเลยนะครับเครื่องออกกำลังกาย นี่สามารถออกกำลังกายได้ตลอดเลยนะครับ มีหมองเล่นฟิตเนสให้พร้อม อ่าเวทีหน่อยไปเลยครับเพราะว่าโดมเขาใหญ่แห้งครับโดมใหญ่แล้วก็สูงมากๆเลย สามารถประกอบนั่งร้านได้ แปดชั้นนะครับความสูงสุด ลูกชายมีความ มีลูกสาวเลยไว้หนวดคักเด้อบัดนี้ว่าสัน ครับส่วนทางนี้นะครับจะเป็นห้องแต่งหน้าศิลปินรับเชิญนะครับที่นกเคยพาพี่น้องไปเบิ้งแล้วเนาะ นะครับนี่คือห้องแต่งหน้าศิลปินรับเชิญนะครับ นี่หมอดีก็สิเป็นหมองปาร์ตี้น้องๆเวลาเฮ็ดงานแล้วก็สิอยู่มุมนี้เพราะว่าจังว่าเสียงดังออกไป ก็จะอยู่มุมนี้นะครับ นะครับผมอ่า นะครับตัวนี้ก็จะมีห้องน้ำนะครับ เป็นห้องน้ำสำหรับศิลปินน้องๆคนไหนที่ไลฟ์สดในสตูดิโอนะครับน้องๆคนไหนที่ไลฟ์สดในสตูดิโอก็คือห้องน้ำตัวนี้ก็จะใกล้แล้วก็เหมาะสมกับการเข้าบ่ได้ฝ่าวแลนไปไกล นะครับบ่ต้องแลนไกลอ่าบ่ได้ซื้อคู่ถังมาใส่เขาอยู่ หัวตะเฮ็ดแล้วครับกระเบื้องกับบ้านปู อันนี้ห้องแต่งหน้านะครับหัวหน้านกกับสิแต่งอยู่นี่แหละกับหัวหน้านุนะครับแต่งแล้วก็สิลงมาขึ้นกุ้มอยู่นี่ครับ นี่คือความพัฒนาของหมอลำเสียงวิหคปีที่สี่นะครับส่วนข้างหลังครับตอนนี้นกกำลังเก็บออมร่อมรีบเก็บเงินมาแอมให้น้องๆค่ะเมดเลยนะครับเป็นห้องเลย แอมให้เป็นคือจังอ่า การทำงานอยู่โรงละครเลยนะครับ อาจจะบ่หรูหราปานนั้นแต่ว่าก็พยายามทำทุกอย่างให้ออกมาดีที่สุด เห็นหมองยู่แม่แล้วลูกว่าสั้น เวทีใหญ่มากใช่ครับเวทีใหญ่มากครับสิบสองห้องนั่งร้านนะครับ มีแคทวอล์กแคทวอล์กกับต้อเดี๋ยวว่าเต็มได้พี่น้องเด้อ เหลืออีกเหลืออีกสองขาออกมากับที่สุดหนาบ้านนกพอดีนี่นี่ความยาว แต่ตอนนี้เอาไว้ซ้อมแค่นี้ก่อนเพราะสถานที่มันไม่พอนะครับแต่ก็ดีครับถือว่าดี นะครับ นี่ปีนี้เราก็จะมีห้องพักเพิ่มนะครับห้องพักเพิ่ม น้องๆปีนี้แทบไม่ได้ไปเซาอยู่ข้างนอกนอกจากคนที่เป็นครอบครัวอยากอยู่เป็นครอบเป็นครัวอยากอยู่กับแฟนตั้งหากกับไปเซาอยู่ข้างนอกครับหัวหน้าบ้าบาแต่ใครที่ไม่มีครอบมีครัวเราให้อยู่ข้างในทั้งหมดครับดูแลและผิดชอบทุกชีวิต นะครับผม กำลังดึงข้านไฟกันแล้วพี่น้องครับผู้ใดอยากเข้ากลุ่มนะครับมือแรกนี่ชุดเพชรล่ำเลืองต่อกรล่ำเลียงต่อกรแรงรักแรงแค้นมวลแห้งนกบอกเลยเป็นกรลำของวงพี่ออสนะครับพี่ออสไม่ได้ใส่มาเป็นสิบปีแล้วนะครับวันนี้มาพิสูจน์กันว่าใครเป็นตัวอะไรมวลจุใจแท้อย่างแน่นอนครับ